สวัสดีค่ะ ช่อง Pornpim Official นะคะ วันนี้นะคะเหมียวก็จะมาทำการรีวิวแกะกล่องปากกาเขียน iPad ใหม่นะคะ เจ้านี่เลยค่ะเหมียวซื้อจาก Lazada แค่ 360 บาทนะคะ แต่ว่าจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะ ตอนที่เหมียวได้รับพัสดุนะคะ เขาก็จะห่อมาในหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการแกะกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ สำหรับในกล่องนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนี่เลยค่ะ เป็น อันแรกเป็นตัวปากกานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จค่ะ ก็สามารถเสียบเข้ากับ เดี๋ยวอันนี้เป็น Type C นะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยเนาะกับอะแดปเตอร์ที่เรามีอยู่ค่ะ 360 บาท แต่ว่าเหมือนจะได้หัวปากกามาด้วยนะคะ ค่ะ คู่มือก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ภาษาจีนก็มี สำหรับการใช้งานปากกานะคะ เราสามารถเปิดปิดปากกา ก็คือถ้าเปิดเนี่ยเราก็แตะที่หัวเบาๆนะคะ หัวปากกา2ทีค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีไฟสถานะสีน้ำเงินขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าจะปิดก็เช่นเดียวกันค่ะ แตะ2ทีค่ะ หัวปากกา ค่ะ ส่วนเวลาชาร์จนะคะ ตรงนี้เป็นหัว Type C เราก็สามารถใช้กับสายชาร์จที่เรามีได้เลย หรือว่าที่เขาแถมมาเนี่ยก็เป็นหัว Type C ค่ะ แล้วก็เสียบตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อกับอะแดปเตอร์ที่เรามีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวชาร์จให้ดูนะคะ ในคู่มือนะคะที่เหมียวไปอ่านมาเนาะเวลาที่เราชาร์จเนี่ยมันจะขึ้นสถานะไฟสีแดงค่ะแต่ว่า ตอนนี้ไม่ขึ้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวพักเรื่องการชาร์จไว้ก่อน สำหรับการชาร์จแต่ละทีนะคะก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 60-80 นาทีค่ะ แล้วก็เมื่อเราชาร์จเสร็จเนี่ยเราจะสามารถใช้งานได้ที่ 18-20 ชั่วโมงนะคะแต่ว่าก็แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยนะ แล้วก็ปากกาเนี่ยมีแบตเตอรี่ที่ประมาณ 1,300 มิลลิแอมป์นะคะ เดี๋ยวเหมียวจะลองใช้งานให้ดูนะคะอันนี้เป็น iPad mini 5 นะคะ
สงสัยแบตหมดนะคะ เดี๋ยวจะขอเวลาชาร์จแป๊บหนึ่งค่ะ
อ๋อ นี่นะคะทุกคนไฟสถานะสีแดงค่ะขึ้นแล้วค่ะไม่รู้ว่าจะเห็นไหมเนี่ยค่ะ สงสัยตอนแรกอะ น่าจะเสียบไม่แน่นแหละ ค่ะตอนนี้ขึ้นแล้วนะคะก็ใช้เวลาชาร์จที่ประมาณ 60 นาทีถึง 80 นาทีนะคะตามที่ได้บอกไปค่ะ เดี๋ยวเราจะชาร์จแบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะลองใช้งานให้ดูนะคะ
หลังจากที่เมื่อกี้ได้ใช้เวลาชาร์จไปสักครู่หนึ่งค่ะ
ค่ะก็สามารถใช้งานได้ดีเลยนะคะ สรุปนะคะในราคา 360 บาท ก็ถือว่าใช้งานได้คุ้มค่านะคะ ถ้าเกิดใครมีอะไรข้องใจสงสัยนะคะรบกวนเม้นสอบถามได้เลยค่ะ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะรบกวน ช่วยกันกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ